สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมอะไรอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีที่วิ่ง 30 วิที่ใหม่นี่เองนะคุณผู้ชมนะครับผมของเมืองใหม่ด้วยนะครับก็สำหรับ NPC นะครับผมมันชื่อว่าพนักงานพาร์ทไทม์คิวนะครับผมเลเวล37นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม location มันอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับตรงย่านพระราชวังนะครับนี่ เมืองนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมนะมหาลัยฮันยางเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วผมจะลองรับให้ดูนะครับนี่เลยนะครับแผนที่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับก็สามารถหาเพื่อน2คนก็ได้แล้วเนี่ยแบ่งบนล่างก็เฟี้ยวแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ดูนะครับสักประมาณ 4-5 รอบแล้วกันนะว่าตรงนี้เนี่ยมัน drop อะไรบ้างนี่ครับโอเคเพื่อนสวัสดีครับ
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
โอ เคคุณผู้ชมเก็บแบบ
I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your
สัก 5 รอบอะไรเงี้ ย
แล้วทีแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
head. Let me escape from this love, 'cause I'm
เดี๋ยวไปพูดตอนถ่ายคลิปเลย
สัตว์
a prisoner.
ร้องได้
ที่สุดท้ายครับคุณผู้ชมงึบไม่ได้ของส้นตีนเลยที่หาย
I just want to live my
<laughs> กูสาโม้เข้ามาเยอะเลยโอเคเดี๋ยวขอวิ่งอีกสัก 3-4 รอบ
รอบละพัน
รู้ <laughs> เรื่องใช่ไหมว่า
เออรอบละพัน ตามไม่ค่อยทัน แต่ตอนนี้ก็น่าจะทันแล้วมั้ง ไม่เป็นไรเพื่อนแค่ครั้งเดียวนะ
สัตว์เลย ถ้าแบบมีตังค์อยู่อยากได้ตังค์สักแสน เพื่อน ซื้อมอไซค์ใหม่ แม่งรถเยอะชิบหายนะฮะที่สุดท้ายแล้ว งึบ ได้ยางมา1เส้น <laughs> แม่งเอ้ยทำไมตอนที่ไม่อัดคลิปนี่มัน drop ของดีเหลือเกินครับโอเคเดี๋ยวผมลองวิ่งให้ดูสักประมาณ 2-3 รอบนะครับ โอเคนะครับอันนี้รอบที่3แล้วนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ drop อะไรนะครับงึบ ไพลิน1เม็ดแล้วก็ยางแล้วก็เศษอัญมณีนะครับ รอบนี้ไม่ค่อยดีเลยเว้ยพอเวลาอัดคลิปนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนี่ครับผมนะตอนที่ผมวิ่งตอนยังไม่อัดคลิปเนี่ยนะครับมันมี drop เครื่อง 2.4 ที่เป็น power มาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับก็ตอนนี้เครื่องมันประมาณ 70,000 มั้งประมาณ 70,000 หรือ 40,000 วะประมาณนั้นแหละนะครับผมนะแต่มันก็แพงกว่าที่เอาไปโยน drop ลงตลาดอะเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวอีก2รอบนะคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนี่ครับก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองนะครับผมนะ2คนก็ลองกันได้นะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับ ไปต่อนะครับ งึบ โอเคนะครับที่สุดท้ายเหมือนเดิมดูซิว่าจะ drop อะไรนะครับงึบไม่ drop โอ้โห เก่งกูปะเนี่ย มึงจะแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมันโหดจัดเดี๋ยวรอดูเลย โอเคนะครับคุณผู้ชมที่สุดท้ายแล้วมา ไม่ drop อะไรให้กูเลย โอเคนะครับผมก็ก่อนหน้านั้นที่ผมวิ่งนะครับผมมันจะมี พวกเครื่อง 2.4 นะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะขายได้ 75,000 เนี่ยตอนนี้ราคาตลาดนี่ครับประมาณนี้นะซึ่งถ้าสมมุติว่าโยนลงตลาดอะโยนลง shop ธรรมดานะครับมันราคาแค่ประมาณ 28,000 กับ 20 บาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าถ้าได้อันนี้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าเป็นตัวอื่นก็พอจะใช้ได้นะครับพวกยางพวกอะไรอย่างนี้นะก็โอเคพออยู่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่อยากจะมาวิ่ง 30 วิที่ใหม่นะครับผมก็ลองมาดูกันได้นะครับผมนะใช้แค่ 2 คนเท่านั้นนะครับนะใครอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆก็ใช้หลายๆคนหน่อยนะครับผมนะและสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับว่ามันสามารถ คูณ NP ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าสมมุติว่าเป็นที่เก่านะครับตัว NP จากบัฟขับเนี่ยนะครับผมนะ NP ในขับเนี่ยนะครับมันจะสามารถเพิ่มได้ค่อนข้างที่จะไวเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้วิ่งตอนช่วงคูณเนาะนะครับยังไงก็ลองมาวิ่งกันดูแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าใครเนี่ยได้ของดีหรือไม่ดียังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ